สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็คือสืบเนื่องมาว่าช่วงนี้จะมีลูกค้าของบลจนะคะทำการซื้อขายกองเองผ่านแอปพลิเคชันแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางท่านที่ ยังไม่เคยซื้อขาย กองทุนของตัวเองผ่านตัวแอปของบลจนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำสั้นๆวิธีการซื้อขายนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ 2 step ด้วยกันนะคะ step ที่ 1 ค่ะ คือเข้าไปที่แอปธนาคารของเราที่เราจะทำการซื้อกองนะคะ แล้วทำการไป เขาเรียกว่า ชำระค่าหน่วยให้กับบลจ.ก่อนนะคะ โดยเข้าไปที่เมนูชำระบิล เสมือนลูกค้าจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์มือถือนะคะ ไปที่ชำระบิล เลือกบริษัทผู้รับชำระบิลเป็นกรุงเทพประกันชีวิต ขีดชำระซื้อหน่วยลงทุน นะคะ แต่ละแบงก์อาจจะมีชื่อย่อภาษาอังกฤษที่ไม่เหมือนกัน ถ้าไม่สะดวกหรือ อาจสงสัยให้ทักมาถามแพนได้ เดี๋ยวแพนจะส่งวิธีการในการเข้าไปชำระค่ากองในแต่ละธนาคารให้นะคะ เมื่อทำการเลือกได้แล้วว่าชำระค่าซื้อหน่วยลงทุน จากนั้นให้ใส่เลขที่ลูกค้าผู้ถือหน่วยของเราลงไปนะคะ โดยลูกค้าที่เป็นกองลดหย่อนภาษี ไม่ว่าจะเป็น S S F หรือ RMF จะมีตัวเลขกองขึ้นต้นด้วย 884 นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าทั่วไปที่เป็นกองทุนอื่นๆ ที่ไม่ได้ใช้สิทธิภาษี จะขึ้นต้นด้วย 894 นะคะ หลังจากนั้นช่องต่อมาใส่ รหัสกองทุนที่เราจะทำการซื้อ ยกตัวอย่าง ถ้าซื้อกอง BM70 SSF รหัสกองจะเป็น 10207 ถ้าซื้อกองทุนทศพลจะเป็น 0010305 เป็นต้น ไม่แน่ใจรหัสกอง แชทถามแผนส่วนตัวได้ค่ะ หลังจากนั้นใส่จำนวนเงินที่เราต้องการซื้อกองนะคะ ขั้นต่ำคือ 500 บาทนะคะ ไม่มีแม็กซิมัมนะคะ จะจ่ายครั้งหนึ่งเท่าไหร่ก็ได้ จากนั้นค่ะทำการกด confirm เพื่อซื้อกอง อันนี้คือจบ step ที่ 1 นะคะ ได้ใบสลิปการซื้อกองมาแล้ว เก็บสลิปนั้นไว้ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ไปเปิดแอปพลิเคชันบลจ.บัวหลวงขึ้นมานะคะ จะชื่อว่า BLA File เปิดเข้ามาแล้วนะคะ เข้าไปที่เมนูซื้อหรือขาย สมมุติว่าคุณลูกค้าต้องการที่จะซื้อกองนะคะ เลือกไปที่เมนูซื้อ จะขึ้นข้อมูลลูกค้าขึ้นมาอัตโนมัติ เพราะว่าเวลาที่เราเข้าแอปนี้ทุกครั้งอะค่ะ จะล็อกอินอัตโนมัติเป็นชื่อของเราเลย หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องเลือกก็คือจะมี กองที่ซื้อนะคะ ก็จะมีตัวย่อที่ไม่เหมือนกันนะคะ เช่นทศพลก็ search ได้ค่ะ ใช้คำว่าค้นหาแล้วก็พิมพ์ทศพล หรือใช้เป็นตัว BTP ก็ได้นะคะ แพนมีคลิปแบบละเอียดให้ดูในตัวโน้ตนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอยังไงก็ทักถามมานะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็แปะตัวสลิปที่เราเพิ่งทำรายการเมื่อสักครู่ในขั้นตอนแรกเนี่ย ลงไปที่แอปพลิเคชันนี้ แล้วระบบจะ confirm ด้วยการส่งรหัส OTP ไปที่เบอร์มือถือที่เราทำการลงทะเบียนไว้ตั้งแต่แรก หลังจากนั้นเราเอารหัส 6 หลักมาใส่ที่แอปพลิเคชัน ระบบก็จะทำการซื้อขายกองให้ตามที่ลูกค้าต้องการค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะ 2 step เท่านั้นเอง ถ้ายังไงก็ลองทำดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ราคากองกำลังลง ถ้าใครที่อยากจะออมยาวๆ เก็บยาวๆ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการออมลงทุนมากๆค่ะ นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนทักถามแพนมาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ